เอาใส่หัวลากคันเดียวเท่านั้นแหละครับ หางเทรลเลอร์นี่เอาไว้ ในนะครับ ตัดเต็มแล้วก็เอานี่มาเกี่ยวเอาไปส่ง ใช้หัวลากไปคันเดียวเองแหละ หัวลากก็ลากตัวนั้นได้ครับ ลาก ลากลูกมันไปด้วยไปไหนก็ได้ครับ ไปไกลๆเนี่ยก็ใช้มีเทรลเลอร์คันเดียวคุ้มค่า ไม่ต้องไปซื้อ เยอะแยะครับ สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ มาครับ เบิ้งบักใหญ่ๆของต่อวัฒนาครับ ของเสียนกเพิ่นเสียนบเพิ่น เสียโอเสียนบไล่ต่อวัฒนาครับ นี่แหละครับเอาบักใหญ่ๆยังเสียแหละพี่น้องแนวคิดผมว่ามันก็ดี ไม่ต้องไปเลื่อนได้ ออกจากให้ได้อยู่แต่ว่าผมว่ามันว่ายากดอก นะครับ ปีก่อนก็ลงสู่จอแล้วครับ อยู่กับ ไทยลุงเรื่องครับเมนูแฟคเจอริ่งนะครับ TRM นะครับ ของธรรมกา นะครับ สัญลักษณ์ของเขาดีเขียวๆแดงๆดอก หัวเขาดีเขียวๆรุ่น M6 สีแล้วแล้วอีดอกมือนี่ เข้าไปใกล้ไม่ได้พี่น้องมัน ฝุ่นไหล แนวคิดเพิ่นก็ดีอยู่ได้พี่น้องเพิ่นเอารถเทรลเลอร์มาใส่เอามันปานนี้แหละผมมักจังซี่แหละ เอาใส่หัวลากคันเดียวเท่านั้นแหละครับ หางเทรลเลอร์นี่เอาไว้ ในนะครับ ตัดเต็มแล้วก็เอานี่มาเกี่ยวเอาไปส่ง ใช้หัวลากไปคันเดียวเองแหละ หัวลากก็ลากตัวนั้นได้ครับ ลาก ลากลูกมันไปด้วยไปไหนก็ได้ครับ ไปไกลๆเนี่ยก็ใช้มีเทรลเลอร์คันเดียวคุ้มค่า ไม่ต้องไปซื้อ เยอะแยะครับ จะลบครับ ผมผ่านไปเลย มันชัดว่าล่ะพี่น้องตาผมก็เบิ่งบ่เห็นได้ป่ะเนี่ย นะครับ เบิ่งลอดแว่นเอาพี่น้อง นะครับ มาจอดไกลตายมันจะพูดเลยเว้ย คุณแม่ เมื่อยย่ำมันมาเทได้บัดนี้ เนี่ยก็ย่างเบิ่งไปเรื่อยๆครับ โอ้น เพิ่นย่านออกจากไห้ไปได้ละครับเพิ่นเลยมาจอดไกล แต่ว่าแนวคิดอย่างนี้มันก็สะดวกนะครับ รถตัดคันเล็กๆมันก็ตัดไปตามเล็กๆของมันแหละครับ อ้อยกับเฮียมีหรอกเพราะมันเป็น ตรงกระเช้า สุดลูกหูลูกตาครับ พูดรถกระเช้าเพิ่น มีรถหัวลากคันเดียวทำได้เกือบหมดนะครับ นี่ครับ อันนี้มันเป็นยังนอครับเถ่าแก่
เถ้าแก่อยู่หน้ารถครับ
เราเอาเถ่าแก่บ่ลงมาบ่
อยู่หน้ารถเหรอครับ
เถ่าแก่ก็บ่ลงมา
คุยโทรศัพท์ครับ
เสียนบบ่เนาะ เถ่าแก่นบหรือเถ่าแก่โอ
เถ้าแก่นบครับ
อ๋อเราคือบ่ลงรถว่ะ มันเป็นหยังมันคือตัดบ่ได้บังเนี่ย
มันลมครับ
โอ้
ลมช่วงนี้
ธุรกิจหลายเด้อเถ่าแก่เนี่ย ยันแต่ลูกน้องเบิกเงินบ้าบ่ลงมาเนี่ยฮะ ยันเสียไว้เบิกเงินบ่ฮะ <laughs> ไอ้รถขาวๆรถผู้ใดรถ
รถไอ้รถครับรถเสียว
อ๋อรถเสียออด เอาเสียออดแล้วบ่นอนเฝ้ารถอยู่นี่บ่
ผมบ่รู้นะครับผมอยู่ข้างนอก ผมอยู่กับรถตัดพ่อครับข้างนอกครับ
โอ้อยู่กับนั่น อยู่กับน้าจอยบ่
ครับพ่อผมนะครับ
น้าจอยสมัยดีบ่
ครับ อยู่หันนะครับ
โอ้บ่ได้จัดให้เราจักเป็กเลยไปฤดูกาลนี้ บ่พอกันไหมไปพอแต่ในทินไหม ในทินกับพูนตัดแล้วก็ออกไปข้างนอกพุ่นนะ
ครับ ตัดที่ถูกคุณเหรอครับ
มันไปทางไหนบ้านสุขุนบัดนี้
ไปว่าใจนี่ไหมครับเซเว่นไมเกิ้งนี่ไหมครับ
อ๋อเซเว่นหัวเครื่องโอเค
ครับเซเว่นไมเกิ้งก็เลี้ยว เขาก็เลี้ยวซ้ายไปนะครับ
ยังหลายบ่ยังมัน
อยู่หันตรงกระโพกพ่อตัดอยู่ยังอยู่สองแปลงครับ
จากไร
สองล็อก ล็อกเลยเติบครับ
บักร้อยไรบ่
มันยังอยู่สองล็อกกับ สูสีอยู่ครับพอถึงหลักร้อยเลย
เออ70 80
สองมือสามมือก็บ่แล้วอยู่
อ๋ออ๋อ โอ้อันนี้ถามไปมาเป็นลูกนะจอย ป๋าจอยเพิ่นขับรถเคสครับ บ่ได้พ่อป๋าเลยฤดูกาลนี้ เฮ็ดตั้งแต่ช่วงบ่มีรายได้ สู้กับพ่อใหญ่จอยสองคนกับอัน น้องไว้เสียไว้
ว่าพ่อไว้ เที่ยวไว้ทุกเป่ารถ
เออ
บอกแถวใกล้มาซอย เลยมาบอกวัดอยู่ครับแล้ว
เออ
ที่บ้านพุทธ
ครับ เอาคลิปนี้ตัดเบิ่งทำนี้ได้พี่น้องเด้อเดี๋ยวเบิ่งกัน